มาจากกลุ่มน้ำปลาร้าต้มสุกแม่สังวาลย์ขายพวก ปลาแปรรูป เพราะว่าบ้านนี้ตั้งอยู่ที่ริมฝั่งชีของเราจะเป็นแบบปลาแม่น้ำปลาธรรมชาติ เราจะใช้ปลาสร้อย ของเราจะมีจุดเด่นก็คือ หาเองผลิตเอง ของแม่นี่เป็นปลาร้าบ้านๆไม่ใช่โรงงานกินก็ถูกปากนะคะอย่างไข่เค็มใช่ไหมคะไข่เค็มนี่เรา ปกติแล้วของคนอื่นเขาก็จะ ต้มขายแต่มันไม่ค่อยมีสมุนไพรของแม่นี่จะใส่สมุนไพรตะไคร้ ใบเตย แล้วก็แก่นฝางสมุนไพรแก่นฝาง ดอกอัญชันของเราจะเป็นไข่ไร่ทุ่ง ติดต่อได้ที่เบอร์ 0930290805 แล้วก็ Facebook สังวาลย์ของลำธารค่ะ หรือ ID Line ก็ได้สังวาลย์เหมือนกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ